ลิโอเนลเมสซี่ครับออกมาเปิดเผยว่า ผมจะเลิกเล่นฟุตบอลเมื่อตอนที่ผมช่วยเพื่อนร่วมทีมไม่ได้แล้ว ผลงานผมไม่ดีแล้ว ตอนนั้นแหละครับ ผมจะเลิกเล่นแขวนสตั๊ด และนั่นคือคำพูดของลิโอเนลเมสซี่ครับ ก็แสดงว่าลิโอเนลเมสซี่อาจจะยังไม่ได้แขวนสตั๊ดในเร็วๆนี้ และข้อมูลรายละเอียดจะเป็นยังไงเราไปดูในคลิปกันเลยครับลิโอเนลเมสซี่ครับในวัย สามสิบหก ปี กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา มาเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับสหรัฐอเมริกา เพื่อปลุกกระแสฟุตบอลที่แดนลุงแชมให้มีความคึกคืนอีกครั้ง โดย สิบเก้า เกมครับที่ลงเล่นให้กับสโมสรนับตั้งแต่ย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เจ้าตัวทำไปแล้ว สิบหก ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ครับ แม้ว่าจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนในช่วงที่ผ่านมา แต่เมสซี่ครับยังยืนยันว่าในระหว่างให้สัมภาษณ์กับ The Pop Thai Podcast ครับ ว่ายังไม่คิดเรื่องจะแขวนสตั๊ดในตอนนี้ ผมรู้ว่าเมื่อถึงเวลาที่ผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ต่อไปอีกแล้ว ไม่รู้สึกสนุกกับการเล่นฟุตบอลอีกแล้ว หรือว่าผมไม่สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้อีกแล้ว ผมถึงคิดจะเลิกเล่น ผมเป็นคนที่วิจารณ์ตัวเองมาอย่างมากครับ ผมรู้ว่าตอนไหนผมเล่นดี ผมรู้ว่าตอนไหนผลงานแย่ เมื่อผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ต้องเลิก ผมก็จะเลิกโดยไม่ต้องมองถึงเรื่องอายุ ถ้าผมยังรู้สึกว่าผมเล่นได้ดีอยู่ ผมก็จะพยายามเดินเดินลุยต่อไป เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมรัก และผมรู้ว่าผมต้องทำยังไง ลิโอเนลเมสซี่ครับยังพูดต่อไปครับว่า ผมยังไม่คิดว่าจะทำอะไรหลังจากเลิกเล่นนะ สำหรับวันนี้ผมพยายามที่จะสนุกในแต่ละวัน ผมหาทางเติมเต็มในสิ่งที่ผมชอบ และทำอะไรในสิ่งที่ผมรัก หาอะไรทำใหม่ๆ ในเรื่องของกีฬาผมโชคดีพอๆกับการประสบความสำเร็จในความฝันของผม ซึ่งผมคงจะขออะไรไม่ได้อีกแล้วมากไปกว่านี้ ขอบคุณพระเจ้าครับที่ให้ทุกอย่างกับผมทั้งในเรื่องอาชีพ และเรื่องความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับครอบครัวของผมครับ เพื่อนๆผมพยายามที่สนุกกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ซึ่งมันมีมากมายเลยทีเดียว ก็นั่นแหละครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่ก็ยังไม่คิดที่จะแขวนสตาร์ทในเร็วๆนี้ เขายังอยากเล่นให้ทีมชาติ อยากเล่นให้สโมสร อยากทำในสิ่งที่เขารัก จนกว่าเขาจะเล่นไม่ได้หรือช่วยเพื่อนร่วมทีมไม่ได้แล้ว ก็สุดยอดครับ และฟังมาจนถึงตอนนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับลิโอเนลเมสซี่ครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ